สวัสดีครับ ช่องอ้ายเปรี้ยวพาเพลินจากทาง YouTube ของเรา วันนี้อยู่กับอ้ายนิกเช่นเคยครับ อ้ายนิก หลังจากที่เรากินอาหารป่า คุณชอบผมไว้ กินปลาไหลใช่ไหม กบใช่ไหม วันนี้คุณมีเมนูอะไรครับวันนี้
เบิ่งแต่เครื่องเคียงครับผม เครื่องเคียงมีข่า ตะไคร้ ใบมะขาม
ว้าว
ใบมะกรูด พริก หัวหอม
เป็นเมนูหยังน้อนี่
คอยดู หนึ่ง สอง สาม
ว้าว
เน้นๆ ครับผม
ปลาอึ่งไข่ ปลาคืออ้วนดีแท้
อยากนอนกัน
โอ้
ไปเลย ห้าหกตัวนี่แหละ
ครับ มื้อนี้เฮาจะมีภารกิจต้มอึ่ง
ใช่
นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับกับบรรยากาศดีๆ อยู่นาอ้ายนิก ไปกันเลย
เชิญครับ
โอ้ ย่างปลาไหลครับ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้หอมๆ ปลาไหลนะครับ มาเบิ่งหน้าอ้ายนิกครับ มื้อนี้เรา
เขาคั่วเองครับ เขาคั่วเอง
เขาคั่วเอง คั่วยัง เขาเอิ้นคั่วยังครับ
คั่วเครื่องเคียงครับ
โอ้ สูตรเจ้าได้นี่ แม่นบ่
คั่วแล้วก็ต้ม
สูตรเจ้าได้นี่ ตัว คั่วตัวเฮา
ไฮโซแต่ว่ามีผักตับแก๊สเว้ย
มีทุกอย่างนะ
เตรียมไว้แล้ว
อ้ายนิกลงมือเองนะครับ
ลงนะครับ
เอาลงเลยติ
ลง ลง
อ๋อ ลงหม้อ ลงหม้อ อ๋อ ผมนึกว่าคั่วอยู่นำกันเนาะ
ครับ ลง
คักนะครับ วันนี้บรรยากาศดีแฮง อ้ายนิก อ้ายนิกโชว์อีกแล้ววันนี้
เด็ด ทีเด็ด
ทีเด็ด
ทีละครั้ง
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนมันต้มๆ เดือดๆ เด้อครับเด้อ ติดตามเฮาไปเรื่อยๆ ครับ เมนูเฮาแล้วแล้วเด้อครับนี่ โอ้ ต้มอึ่งนะครับนะฮะ จากที่เราได้วัตถุดิบมันอึ่งนะครับ แล้วก็ปลาไหลย่าง คุณพ่อ คุณพ่อครับ เอา บ่ บีเลย คุณพ่อ บีตัวนี้ให้เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งเนี่ย บ่ต้องทำท่าแล้วกินโลดเดี๋ยวนี้
บ่ คันว่ากินก็ทำท่าใส่ปากเลย
โอ้ อ๋อ ตัวนี้ไหม อ๋อ ไข่คัก ไข่คัก พ่อกินเลยนี่ครับนี่ พ่อกินเลย เอา ลงช่อง YouTube เลยนี่ เอา เอ้ย โอ้ย ถึกใจหลาย ถึกใจหลายครับ โอ้ย คุณแม่เนาะครับ นะฮะ อ้ายนิกเป็นไงเจ้า เจ้าแซ่บบ่ครับตัวนี้
ครับ ครับ
โอ้ นะครับ มีอ่อมปูอีก โอ้ ตัวคุณแม่อ่อมปูให้กินครับ โอ้ อ่อมปูสดๆ เนาะ ปูจากข้างนาเฮาเลยนะครับ นี่ตอนนี้กินกับพ่อกับแม่นะครับ เป็นพ่อแม่อ้ายนิกเนาะ โอ้ เป็นไงบรรยากาศมื้อนี้ โอเคปะ
ครับ
เนาะ
โอเคเลยครับ
บรรยากาศดีเนาะ
กินทำไมเฮา
เออ ลุยตัวเฮาเนาะ ขออนุญาตกินกันเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง เอา เต็มที่เด้อ